โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ยังดิ้นดิ้นอยู่เลยครับหกสิบอ่านะครับ
นี่ไง จะไข่ ไข่เต็มท้อง
เอาล่ะพี่น้อง นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง หม่องนี่ศรีสะเกษนะครับมื้อนี้สิพามาหาปลากินปลานะครับอยู่ที่ห้วยตะไม้นะครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำกำลังขึ้นนะครับ โอ้นหมู่พวกรีบๆอยู่พุ่นนะครับ โอ้นะครับพวกท่าเฮา อยู่เทิง อยู่ทางพุ่นนะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง บ่าวกำนะครับมาย่างปลาเยอะนี่นี่นะครับบ่าวกำมือนี่จะพาพี่พาน้อง
มาเด้อพี่น้อง
เอ้ยนะครับ
ศรีสะเกษกันเองนี่
นะครับ
ต้องเจ๊งกัน เรื่องกินเรื่องไง
นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศแรงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่นะครับ
นี่ไอ้ ห้วยตะไม้
ห้วยตะไม้นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่นะครับมาเมื่อซุ่มพวกผมนั่นซุ่มกระเทินนะมาเมื่อ
ลึกความเก่านี่
เออ
ไม้ปลาหญ้าห้วยแหว
เริ่มเลยนะครับ แนวกับเกม แนวกินแนวอยากเริ่มทยอยมา นะครับเขาจะกิน ไข่ปลานะครับปลาไข่ไข่ปลานะครับ
นี่ไง จะไข่ ไข่เต็มท้อง
เอาล่ะพี่น้อง
เออเอากิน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 ให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำเนี่ย โอ้ย
ยิบไข่ก็
แสบเจนอบาดนี่เนาะ
มามาเด้อพี่น้องเด้อ มาไงเมียฝรั่งก็หลอกแต่
เออเออ น้องลิน
เออน้องลินน้องหยังอ่ะมาเด้อ
ยายลินอินดีนะครับ
อืม
พญายโรเจอร์วูนั่นนะครับ
มามามา
มาดามม่องนะครับ
เนี่ยมันยามอง
จำบ่มดนะครับว่าบ่มดนะครับมันหลายโพดพี่น้องนั่น
เนี่ยกำกินแต่ละเทื่อเนี่ยมันบ่แซ่บบ่กินเลย
นี่ โอ้โห ปลาอย่างมาไม่ไหม้เลยครับริมห้วยนะครับนี่นะครับ อืมนี่ ไข่ปลานะครับอันซุ่มนั่นกินไปนี่ อืม อืม
บ่แม่ก็มา
เออจับไปเลย ดู อืม
ก็มาจากห้วยสองสามกระสอบ
เนี่ย อืม อืมมาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บผู้ใดว่าท่านเคยมากินแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เนาะครับ อือหือ อืม นู่นขึ้นมาอีกแล้วเนาะครับพูดพูดจนพ่ายซี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องนี่สร้างหำนะครับหมานบ่หมานบ่ พูดนะครับ มาเบิ่งแน่มาเบิ่งแน่ โซ่พี่โซ่น้องเบิ่งเด้อ อือหือ
ไม่
โอ้โห
ไม่เอาสิรายได้
มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ยังดิ้นดิ้นอยู่เลยครับหกสิบ โอ้โห
โอ้รอบนี้เราเกิดกระตังเลย ตัวใหญ่เว้ย
ขย้อนเรามีเมียหลายคนนะครับเท่านี้นะครับ
รอบแรกคุณ
แก่หนาวแล้วบ่ เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง มันต้องมีมันต้องมีอีสานบ้านเฮา นะครับพ่อแม่พี่น้องเลย นะครับพูดเสียงเขียดที่หน้าห้องเจ้าสะเลยครับ
กันคนละหา
โอ้โห
อย่างที่ล่ะอย่าง
นะครับบรรยากาศนะครับได้ครับ นี่นะครับแม่ครัวประจำทีมงานเฮาอีกคนหนึ่งนะครับบ่ใครได้ออกกล้องเท่าใดนะครับ นี่เฮ้ย
จักสิวางไหนเนาะแต่ว่า
ทีมงานเฮามาอีกแล้วสวัสดีครับน้องมด
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับสวัสดีครับน้องปู นี่เฮ้ยสวัสดีครับน้องโย บรรยากาศเนาะครับพ่อแม่พี่น้องจะแม่น โอ้ยนะครับดีครับเฮ็ดอีหยังก่อนนั่นเขามาซื้อปลา เขามาขอแบ่งปลาไปกินเนาะครับนะ เห็นบ่ดีเขาบ่เอาเหล่ามาเลกเอาเนาะครับซุ่มนี่
สามเส้นมันสิประมาณสามนิ้วสามนิ้วเนาะ
เนี่ยเอาไม่จะรุนนี่แล้ว
โอ้ยเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเอาขึ้นมาอีกหมู่ผมนี่มันเก่งแต่ไหนน่ะ มักใจจ้อยน่ะ
เก่งๆนี่หมู่ผมโหลดแม่
สร้างแปลงนะครับนี่แล้วครับเขาก็ย่างกินไปน้ำเรื่อยๆว่าสร้างแปลง เอ้ย
เรื่อยๆเลย
นี่นะครับมื้อนี้สร้างแปลงนะครับหมู่ผมนะครับเพิ่นส่วนมานะครับ
พอดีมันหมาน
เออ เพิ่นเพิ่นหมานเพิ่นบ่มีหมู่นะครับเลยโทรบอกให้มาเล่นน้ำนะครับ
ปลากัดหำบ่ละนั่นคือปลาไปใส่หำเหรอ
ใส่กระเป๋าก็มี โอ้โห
แน่กระสอบนั่นกระสอบเลยไม่ใช่เอาผิดอีก
นะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สดสดๆนะครับ
สดครับดิ้ง
เออ นี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องสร้างหำที่แรก เขามาขอมาซื้อก็บ่ขายนะครับปัดขยายเหล่าไห้นะครับ ให้ซื้อๆบัดนี้บังคับให้เขาเอาเมื่อพร้อมเนาะครับ โอ้ เนาะครับ เออ ไอเอาหอดบักหอยให้เขาบาทดิ
เขาบอกเอาเขาไม่อยู่
เออ ครับซุ่มนั่นซุ่มนั่นไล่เมื่อเลยเนาะครับนี่เขากำลังสิเมื่อแล้ว
เมื่อราคาเมื่อราคา
อยู่บ่ได้เนาะครับมันจะกินเอาจนเบิดอีหลีได้
อะไรนะ กลับแล้วนะคะ
บายบาย
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
อ่าหม่องนี่ศรีสะเกษนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่
อื่นสิมา
มีแต่ซุ่มเก่าๆนี่แหละครับ พี่น้องเอ้ยซุ่มนั่นเมื่อแล้วเนาะครับเอาตัวใหญ่ๆออกมาสู้กันกินถ้าเฮาบาทนี่
ไอ้ไข่มันสิสุดแล้วเนี่ยมัน จะไว้บึงบ้านกูอึดอยากยัง
เออ เออ
แต่ว่ากูมาหาคอนเทนต์
โน
ให้หมู่ได้พวกได้กินน้ำกัน
โอ้
มาหาคอนเทนต์หรือมาหาหมู่หาพวก
มาหาคอนเทนต์หาหมู่พวกนั่นแหละ
แม่น อยู่ให้เบิ่งตัวบ่มีหมู่มีพวกเลยบ่
บอ
อยู่แต่ว่ามึงมีแต่บักโง่หัวบ่ขึ้น ไม่เอาแบบไหน ไปเดี๋ยวนี้มึงมีแล้วหมู่กูเบิด
นี่เนาะครับ
เอิ้นมาเดี๋ยวนี้
ช่วงท้ายๆของคลิปเลยนะครับ ลิ้นมันจะพันและซุ่มนี่
เราคนหนึ่ง
เดี๋ยวผมสิลอยเมื่อแล้วเนาะครับ
ไอ้ไอ้ไอ้หมู่อยาก
ถิ่มมันไว้นี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องหาทางเมื่อเองเด้อสู่บาทนี่
มันก็ตายแทนได้นะแต่ว่ามัน